เปิดตัวโดยการ แหกปากอัดใส่ไมค์โอเคนะก็ตอนนี้เราอยู่ในเอ้ยโอ้ยลืมสวัสดีนิดนึง โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะขอต้อนรับสู่รายการ Assassin Game Tale ปีสองนะตอนนี้เราอยู่ในอยู่ในเอ้ยอยู่ในโปรแกรม Camtasia Studio เวอร์ชันแปดนะแปดนะพอดีมีน้องเป็น caster คนหนึ่งนะเขาขอมาบอกว่าพี่พี่ไอโปรแกรมตัดต่องงงิงงงงิงอะไรบ้าบอที่พี่ซูมกล้องหรือว่าหยุดวิดีโอเนี่ยมาทำไงวันนี้เราจะมาแนะนำเอ่อเกี่ยวกับโปรแกรมนี้เบื้องต้นนะครับซึ่งนี่แหละครับเป็นโปรแกรมที่ผมใช้เอ่อตัดต่อวิดีโอนะพากย์หนังด้วยบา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 นะฮะ ขั้นแรกนะครับเรามารู้จักโปรแกรมพวกนี้ก่อนนะดูครับว่ามันจะมีลูกเล่นโอ้โหสารพัดเนี่ยแล้วก็เรายังมีเพิ่มตรงนี้อีกนะนี่ครับยังมีไม่สุดๆมีประมาณสัก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองประมาณสิบประมาณสิบกว่าเครื่องมือนะโอเคส่วนเครื่องมือที่ผมใช้ในการตัดต่อวิดีโอก็มีแค่ audio แล้วก็ เนี่ยครับสองอันเนี้ยบางทีถ้าจะตัดต่อภาพก็อันนี้ด้วยอันนี้นี่นะครับหรือจะเป็นใส่ใส่คำบรรยายระหว่างคลิปก็อันนี้นะอันนี้ช่วยได้ เรามาดูคลิปกันก่อนนะนี่เป็นคลิปที่ผมเลือกมานะคลิปของเนี่ยครับ Team Fortress ครับ หนังเรื่องวันหมดอายุนะเนี่ยสำหรับคนที่เคยดูก็จะรู้จักสำหรับคนที่ไม่เคยดูก็จะไม่รู้จักนะจะพูดทำไมอีกแล้ววะเนี่ย นี่นะเฮ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมารันคลิปตอนนี้เราเอาสักเอาคลิปสักเดี๋ยวนะ ผมตัดเอาสอนก่อนคลิปมึงตั้งสิบห้านาทีผมเอาสัก ตัดมาเหลือสัก สามสิบวินะคลิป เอ้ยอะไรวะเนี่ย โอเคประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ไม่ใช่ ประมาณนี้นะ โอเค
Cash. Yeah, listen, uh,
บาบาบาโอเคนะอย่าอย่าเพิ่งมารันตอนนี้โอเคเรามาดูเครื่องมือแรกกันนะเครื่องมือแรกนะเป็นเกี่ยวกับการใส่คำพูดหรือรูปอะไรนะหรือจะแท็กรูปลงไปก็ได้นะครับ ใส่ลงไปขณะที่คลิปกำลังรันอยู่นะยกตัวอย่างเช่นนี้เนี่ยใส่ลงไปแท็กลงไปแล้วตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเลื่อนได้นะให้มันอยู่ตรงไหนส่วนไอ้ขีดตรงนี้นะครับขีดนี้สำคัญมากนะเป็นตัวรันวิดีโอของเรานะเนี่ยพอเราเลื่อนไปถึงตรงนี้ปุ๊บไอ้นี่ก็จะขึ้นมานะ เนี่ยลองดู
I don't know what this means.
เนี่ยแล้วเราก็ลากให้มันอยู่นานขึ้นนะเนี่ย ส่วนไอ้ขีดตรงนี้หมายถึงการจางหายของมันนะครับ
What happened? Really?
เนี่ยนะเอ้ยเสียงดังไปแล้วหลีไปนึง หลีหลีเฮ้ยโอเค เดี๋ยวจะเป็นคำพูดก็ได้นะ อย่างตัวอักษรเนี่ยลองดูนะ เนี่ย แล้วเราก็ปรับสีได้นะ สีแดง ขนาดก็เท่านี้แล้วกัน แล้วหน้า medic เอาพิมพ์ลงไปนะ พิมพ์ว่า AsansinsTV แล้วกัน โอเค เนี่ยครับ โซเยอร์จะต่อยสเกลแล้ว โอเค เนี่ยครับ แล้วพอมันถึงจุดๆนี้นะ AsansinsTV ก็จะกระเด้งขึ้นมา ลองดูนะ
Y'all know what this means, right?
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมันก็จะขึ้นมานะ แล้วพอใกล้จบก็จะ เนี่ย ไม่มีแล้วมากคลาสสิกคลาสสิกโอเค
That goes for all.
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนผมขอนี่ก่อนอันนี้คลาสสิกมากสำหรับใครต้องการจะตัดวิดีโอก็แค่เอาส่วนสีแดงลากจากตรงนี้หรือเอาส่วนสีส่วนสีโอ้ยลิ้นพัน ส่วนสีเขียวลากออกจากตรงนี้นะครับ ก็คือขยายมันจากนั้นกดปุ่มนี้นะครับเป็นการกดปุ่ม cut นะ หรือกดปุ่ม delete ก็ได้นะ เอา delete ไม่ได้นี่หว่าเอา delete ได้โอเคนะ เพื่อเป็นการเนี่ยครับเอาส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปนะ แล้วมันก็จะแวะมาส่วนนี้เลยนะ ที่เราตัดไป เอาค้างอีก นะกด Ctrl Z นะสำหรับการสำหรับโอ้ย แต่บางคนที่ต้องการจะกลับก็กด Ctrl Z นะอันนี้สามารถเซ็นเซอร์หรือแต่งอะไรก็ได้ตามใจชอบนะครับเนี่ยลองดูเนี่ยครับ พอมันถึงมันก็จะขึ้นเซ็นเซอร์ขึ้นมาใช่ไหม
You teleport as much bread as you like.
เนี่ย ขึ้นมาแล้ว <laughs> เซ็นเซอร์หน้า engineer อะไรประมาณนี้นะครับก็ลูกเล่นเยอะนะครับต่อไปเป็นการซูมนะครับ โอเคเราต้องดูก่อนว่าเราเมื่อเราถึงจุดจุดไหนที่เราจะซูมนะเอาไปว่า เราจะซูมหน้า engineer แล้วกัน แล้วก็มาดูด้านด้านซ้ายนะ โอเค จากนั้นก็กดซูมมาแล้วซูมไปซูมว่าเฮวี่กินอะไรอยู่นะเขากินแซนด์วิชอยู่นะ ซูมไปตรงนี้ <laughs> โอเคแล้วลอง play ดูนะ play ดิเฮ้ย
Afford as much bread as you like.
นี่
That goes for all.
ก็จะแอบดูได้ว่าเฮวี่มันแดกอะไรอยู่ หรือว่าจะเป็นทำให้ เวลาการยืดของมันเนี่ยนานขึ้นนะลองดูเนี่ยมันก็จะเริ่มเริ่มซูมไปตั้งแต่ถึงนี้นะลองดู
You teleport as much bread as you like.
เนี่ย ก็ มึงซูมอะไรโอเค แล้วก็เลื่อนได้นะว่าให้การซูมมาอยู่ตรงไหนนะไปจนถึง โอ้ย เนี่ยนะ
All you. If there's something any of y'all
ซูมรู้แซนด์วิช แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการจะกลับนะก็ให้มันซูมเสร็จปุ๊บแล้วพอถึงตรงนี้เนี่ยก็ขยายมันออก
wanted to do before you
นะ ใหญ่ออก โอเคให้ตรงพอดีไหมก็ประมาณนี้ลองดูนะมันจะซูมไปแล้วซูมกลับนะเห็นได้ว่ามีสองอันนะอันนี้คืออันซูมเข้านะอันนี้คืออันซูมออกเนี่ยลองดูครับ
Any of y'all wanted to do.
อันนี้ซูมเข้าใช่ไหม ซูมออกมาโอเค อะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อมามาดูเรื่อง audio นะอันนี้ก็คลาสสิกดีครับไม่มีอะไรมากดูครับ audio นะ นี่ครับก็มีแค่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงหรือจะเป็นเสียงที่ค่อยๆจางหายไปนะครับลองดูตั้งแต่ฉากแรกนะ
Cash.
นะครับ
Yeah, listen.
ถ้าผมต้องการให้เสียงมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแบบไม่ได้ไม่ได้เริ่มแบบทันทีเลยนะก็ลากคุมประมาณ แบบว่าให้เสียงให้เสียงมันค่อยๆเพิ่มจนถึงตรงไหนนะเอาประมาณตรงนี้แล้วกันแล้วก็ลากคุมครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับกดปุ่มนี้ครับ กดเอ้าเมาส์โอเคกดปุ่มนี้ปึ๊บนะครับแล้วลองมาดูครับ ดูตรงแถบนี้ครับเห็นได้ว่าเสียงมันจะค่อยๆขึ้นมานะไม่ได้แบบมาพรวดเดียวเลย เนี่ยค่อยๆขึ้นหรือจะเป็นค่อยๆลดก็ได้นะแค่ไปข้างหลังนะครับแล้วก็เนี่ย ลากคุมตั้งแต่จุดจุดที่ที่เราต้องการให้มันเริ่มจะหาจางหายไปนะกดปุ่มนี้ อ่ะแล้วเรามาฟังดูครับเสียงจะไม่หายในพรวดเดียวแต่ค่อยๆหายนะ
This is a puppet. Dear God. There's more. No.
อะไรประมาณนี้นะ ทำ <laughs> ไมดูไม่ค่อยหายเลยโอเคอันนี้เป็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนฉากจากคลิปหนึ่งไปคลิปหนึ่งนะเนี่ยเราก็สามารถดูตัวอย่างได้เขามีตัวอย่างให้ดูนะประมาณนี้ อืมเปิบสำหรับผมที่ต้องการจะขึ้นคลิปเนี่ยคุณก็ลากมาตรงนี้ประมาณปลายคลิปเนี่ยต้องดูก่อนนะว่าตรงนี้มันเป็นสีเหลืองเพราะว่าสามารถลากได้คุณไม่สามารถลากไปกลางๆคลิปได้ครับเนี่ยลากไปตรงนี้ เพย์แล้วเราก็ลองกดเพย์ดูครับมันจะค่อยๆขึ้นแบบภาพดำนะ
Cash.
ดู
Yeah.
หรือจะเป็นลากยาวให้มันค่อยๆขึ้นนานๆก็ได้นะอย่างเงี้ย
Well,
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
running some experiments on the teleporter.
เนี่ยมันจะค่อยๆปรากฏนะ หรือเราเป็นภาพอื่นก็ได้นะภาพนี้ โอเค
Cash. Yeah, listen, I've been running.
<laughs> หรือถ้าคุณต้องการแบบให้มันอยู่กลางคลิปจริงๆนะครับ คุณ ต้องกดให้มันกลายเป็นสีน้ำเงินก่อนนะกดที่คลิปครับโอเคแล้วจากนั้นกดปุ่มนี้ครับ ปึ๊บเนี่ยครับทางขวาของคัดนะจะเห็นได้ว่ามันจะแยกกันทันทีนะ เนี่ยครับและคลิปก็จะเนี่ยสามารถเอาห่างกันได้ มันจะภาพมืดไปชั่วคราวแล้วก็มาถึงอันนี้ โอเคแล้วเราสามารถใส่ตรงกลางนี้ได้ครับแปลว่าระหว่างที่กำลังรันคลิปอยู่เนี่ยมันก็จะมืดไปด้วยนะแล้วก็มาปรากฏอีกทีดูครับ
Demo back with the beer yet? He's like, oh!
<laughs> เห็นแวบๆเมื่อกี้นะ Control Z Control Z โอเค นะครับมีให้เลือกมากมายไก่กองนะโอเคครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามาต่อช่วงหน้านะต่อคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ขอจบก่อนเอาคัดซิก่อนคัดซิก่อนโอเคบายครับ